โซเวรี จบไป 8.8.8.2 ตะกรุดโทนจบไป 8.8 เจ้าสมิงจบไปเกือบ 10 นะ แล้วก็
ฮักบี้บ้านบาทได้เท่าไหร่ครับฮักบี้บ้านบาท
ยังจะพูดอีกไหน ไปไหนละไอคนพูด เข้ม หัสวี จริงๆแล้วประธานสุเรียนเนี่ยจะกลับตั้งนานแล้ว
ครับ
บอกว่าเดี๋ยวฟังพี่เข้มก่อน
ครับผม
แล้วจะผิดหวังไม่น่านั่งฟังเลยพูดไปแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องร้องให้ดีเลยนะ เอาให้รางวัลมาให้ได้
พี่ ครับ
ถ้าคุณร้องเพลงนี้นะรางวัลจะหลั่งไหลมาเทมา
ครับผมไม่แน่บริษัทซูเหลียนอาจจะยกให้ผม
ใช่
ถ้าร้องดีถ้าร้องดี
ไม่แต่ถ้าคุณร้องเพลงนี้ที่ผมกำลังจะบอกให้คุณร้องถ้าเกิดร้องได้นะ
ฮะ
อย่างน้อยคุณต้องมี10,000อยู่ที่ตัว
บ้า
จริงๆ
เฮ้ย
เพลงอะไร
ไก่จ๋า
ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เสียงใครอ่ะ
10,000ต้องเข้ากระเป๋าแล้วนะ
จะเข้ากระเป๋าแล้วต้องร้องให้จบเพลงนะ
เดี๋ยวตอนนี้น้องเข้มหัสวีนะครับก็ยังมีผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่อย่างเช่นเรื่อง
เผาขน
เผาเส้นไหนครับ
ครับผม คือเผาขนอาวุธหลักเนี่ยจะเป็นไฟแช็ก
ไฟแช็กนะฮะ
วิ่งไล่กันเผาขนกันทั้งเรื่องเลย
ใครเป็นผู้กำกับครับ
คุณอาทองก้อนสีทับทิมครับ
คุณอาทองก้อนสีทับทิมด้านนู้นเล่ยครับคุณอาทองก้อนสีทับทิมนะครับ
นี ครับผม ฮะ
แล้วก็เรื่องอะไรอีกครับ
ตอนนี้กำลังรอ
ผมอิจฉาคุณมากคุณเล่นโซเวเลีย
ครับทุกคนอิจฉาผมครับ
love scene แม่งทั้งเรื่อง
ครับผม
ที่เราไปเล่นไม่เห็นมีอย่างนี้มั้ง
โซ่อเวลี
โซเวลีครับผม
เวลี
ข้างหลังฮะข้างหลังอันนั้นไม่ใช่ช่อดอกไม้อันนั้นเขาเรียกกระถางดอกไม้ครับผม ฮะ ถ้ามองดีๆไม่ใช่ช่อดอกไม้
ครับ
นะครับ
น้องเข้มเดี๋ยวจะมีน้องบาวีอีกหนึ่งท่าน
ครับผมขอเชิญพี่บ่าววีมาร้องช่วยผมได้ไหม
มาคู่กันเลยดีกว่าเพื่อไม่การเสียเวลา
ฮะ ครับ
นักร้องจากภาคเหนือ
ครับผม ครับ เหนือสุดของหัวหิน
แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับที่มาเอฟน้องวินไปไหนน้องวิน น้องวินไปไหนแล้ว
อะไรที่เป็นแฟนของเจเน็ตเขียวอ่ะเข้ามาแต่หัวค่ำเลยอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ไมเคิลตังเดี๋ยวใจเย็นนะไมเคิลตังนักร้องนี่ ต้องโชว์เดี่ยวไมเคิลตังนี่
ไมเคิลสายฟัน
เอาหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋ออยู่โน่นอยู่โน่น
เข้ม เอาเพลงอะไรเข้ม
ครับ
เพลงอะไรน้องเอาเพลง
ตามใจพี่เบา
ร้องกับพี่นะ
ครับผม
เอาก็มาแล้วเฮ้ยเพลงอะไรวะเฮ้ย เอาได้ ช่วยกันร้อง ขึ้นเลยขึ้นเลยพี่ไม่รู้เพลงอะไรขึ้นเลย เอา
ก็ขอขอบคุณนะฮะ ถือว่าจบลงไปแล้วนะครับบทเพลงที่เราร้อง
ยัง ไม่ได้ตกลงกันนักดนตรีเลย
ยังไม่ได้ร้องอะไรเลย